สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับพบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ เช้านี้วันที่ 11 นะฮะ เดี๋ยวมาดูผลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ เริ่มที่นอยพิเศษก่อนนะ 4 2 4 2 8 นะครับ 4 2 4 2 8 ได้เลข 2 นะ 28 ตรงนี้นะครับ 28 28 นะครับ แล้วก็ 28 นะ ดึงเลข 3 มาที่จริงเขาก็เด่นเลข 2 นั่นแหละนะครับ ผิดตัวนิดนึงนะ น้อยปกตินะครับ 9 2 9 8 7 นะครับ ได้เลข 2 อีกนะครับ มัน 29 อยู่ตรงนี้นะฮะ 29 แล้วก็ 87 นะครับ VIP 03474 นะครับ 03474 อันนี้ได้เลข 3 นะครับ 3474 นะฮะ งั้นตรงนี้หลุดนะครับ ตรงนี้เข้า 28 ก็ 28 นะครับ ตัวนี้หลุดไป ตัวนี้ เข้าทั้ง 28 และ 29 นะครับ 28 29 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูของวันนี้เลยนะฮะ วันที่ 11 นะครับ ได้ตัวนี้นะ เป็นเลข 1 นะฮะ ไปดูเลข 1 กันหน่อย เลข 1 นะครับ 45802 ดูจุดน้ำเงินกันหน่อย เป็นเลข 1 เหมือนกันนะครับ วานหลุดนะ 7891 ครับ ในกรอบนะ 4 6 0 1 4 5 8 0 แล้วก็ 2 นะครับ มันจะเป็น 4 6 4 1 4 5 4 8 แล้วก็ 4 2 นะครับ 0 6 0 1 0 5 0 8 แล้วก็ 02 นะ 10 ตัวนะครับ ตัวเลขเยอะนะฮะ อันนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ วิ่งรูดวันนี้เป็นเลข 4 แล้วก็ 0 นะครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวดูว่าจะเน้นเป็นเลขทางเลขไหนนะ 4 กับ 0 นะครับ 4 4ไม่มีนะเป็น0 0 0เป็นเลข0นะครับ เราก็ หันไปทางเลข0นะครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะเลข1มี1 2 3 4 5เลข9 1ตัวเลข2 1 2นะครับเลข4 1 2 3 4เลข6 1 2 3เลข7 1 2มา3ตัวนี้เลยนะครับ เป็น1 4 6นะ นี่ก็มาครบเลยครับ0 1 4 6ถือว่าได้นะครับ งั้นเราวนเราตรงนี้เลยนะครับ4601นะครับ ง่ายๆนะครับ4601 4 6 4 1 4 0แล้วก็61ไม่มี61นะ จะเป็น4 4 6 4 1 4 0 0 1ไปทางเลข0นะ เพราะฉะนั้นเราก็เป็น0 1ไปนะครับ หรือไม่ก็0 4นะครับ0 4ตรงตัวนี้เลย ตรงตัววิ่งรูดตัวนี้เลยนะ โอเคครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ